สวัสดีค่ะเกษตรบ้านนานะคะ วันนี้ก็พี่นิตยานะคะพาเพื่อนๆมาชมสมุนไพรนะคะสมุนไพรที่ดีของไทยนะคะ ก็มีอีกหนึ่งชนิดนะคะ นั่นก็คือตัวนี้ ว่านกาบหอยแครงนะคะ มีประโยชน์เยอะเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะ ก่อนที่จะไปดูในเรื่องของราคานะคะ ก็มาดูสรรพคุณกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แนวทางในการใช้ว่านกาบหอยในการรักษาสุขภาพนะคะ ตัวนี้ก็คลิปก่อนหน้านี้ก็บอกไปโดยละเอียดแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาดูกันในเรื่องของราคาของว่านกาบหอยนะคะ แนวทางในการใช้ว่านกาบหอยในการรักษาสุขภาพนะคะ กรณี ใช้เข้าตำรับยาแก้พิษไข้หรือ โลหิตเป็นพิษก็ให้ใช้ใบแห้งครั้งละ 15-35 กรัมนะคะ หรือใช้ดอก 10-15 กรัม ต้มน้ำรับประทานนะคะ หรือนำมาผสมกับ ตัวยาอย่างอื่นนะคะ อันนี้ และในกรณีรับประทานเพื่อแก้ไอแก้เสมหะเป็นเลือด แก้เลือดกำเดาออก แก้ปัสสาวะเป็นเลือด แก้ถ่ายเป็นเลือด ใช้ส่วนดอก 20-30 ดอก ต้มกับน้ำร้อนดื่มนะคะ อันนี้ก็ใช้ได้ดีเลยนะคะ และในกรณีแก้ร้อนในกระหายน้ำ แก้ร้อนภายในปอด ให้ใช้ใบ 10 กรัม ต้มกับฟัก ปรุงรสด้วยน้ำตาลกรวดแล้วดื่มนะคะ ตัวนี้ก็มีประโยชน์เยอะจริงๆนะคะ ข้อควรระวังก็มีเพียงเด็กและสตรีมีครรภ์นะคะ ตัวนี้ก็ ยังไม่ควรรับประทานนะคะ เด็กและสตรีมีครรภ์แค่นั้นเองนะคะสำหรับว่านกาบหอยนะคะ ตัวนี้ก็มีประโยชน์เยอะก่อนจะใช้สมุนไพรทุกตัวก็ให้เพื่อนๆศึกษารายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถึงวิธีการใช้ปริมาณการใช้อย่างถูกต้องเป็นอย่างไรนะคะ ก็ไปศึกษาเพิ่มเติมกันอีกครั้งหนึ่งทีนี้มาดูกันเรื่องของราคานะคะสำหรับราคาที่พี่นิดจะจำหน่ายนะคะ ตัวนี้ก็จะ จำหน่ายลักษณะแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือจะลักษณะต้นแบบนี้ ต้นละ3 บาทนะคะ ต้นละ3 บาท สั่ง10 ต้นออกไปส่งให้นะคะ บวกค่าส่งอีก80 บาทนะคะ อาจจะสั่งมากกว่านั้นก็ได้นะคะ ขั้นต่ำก็ขอเป็น10 ต้นนะคะ ตัวนี้ต้นละ3 บาทประมาณนี้นะคะ ก็เพื่อนๆสามารถนำตัวนี้ ไปปลูกเพื่อขยายพันธุ์ได้นะคะ ไปต่อยอดให้ต้นไม้ มีจำนวนมากขึ้นนะคะ เพื่อรับประทานต่อไปนะคะ ถ้าสั่งต้นเดียว ก็ ค่าส่งเยอะนะคะตัวนี้ก็ตั้งแต่10ต้นขึ้นไปค่าส่ง80บาทนะคะก็ประมาณนี้ต้นส่งแบบลักษณะนี้นะคะ เอาละค่ะวันนี้ก็ได้มาทราบสรรพคุณโดยรวมนะคะของว่านกาบหอยแครงนะคะและราคาจำนวนที่จะส่งนะคะใคร ต้องการก็ทักมาได้นะคะตัวนี้ สำหรับไลฟ์นี้ก็คงจะลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะสุขภาพดีโชคดีนะคะลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ